คันนี้สังเกตตั้งแต่ภาพแรกนะที่เราถ่ายให้ดูคือมีการเปิดฝาสูบออกมานะครับ แล้วก็ มีรอยกาวใช่ไหม ที่บอกนะครับ ตั้งแต่เบื้องแรกนะ คันนี้ใช้เหมือนซิลิโคนนะครับ หรือกาวดำ นะในการทาปะเก็นมานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ชัดเจนนะครับ ชัดเจน นะแล้วก็ดู อีกอย่างหนึ่งของ CX ห้า คันนี้นะฮะคือ สวัสดีครับวันนี้อีกหนึ่งคันนะฮะ กับงาน แก้ไข ปัญหา น้ำเดือดน้ำดันอีกแล้วนะครับใน Mazda CX ห้า นะฮะ คันนี้เพิ่งรับเข้าวันนี้นะฮะ ประการ น้ำเดือดน้ำดันเคสนี้ เราต้องทดสอบทดลองก่อนนะครับ หนึ่งเลยดูว่าพัดลมความร้อน หน้าแผงหม้อน้ำนะครับด้านหน้าตรงนี้ทำงานหรือไม่นะเปิดแอร์แล้วนะครับตอนนี้ ดู พัดลม step หนึ่งทำงานไหมทำนะครับ คันนี้ สอบถาม เอฟ ซี นะครับ ยกเลิก dpf มาแล้วนะฮะเปลี่ยนท่อเปลี่ยนแคทเรียบร้อย นะ ตัดไป แต่ เรื่อง ปัญหาน้ำดันนะในคันนี้ เราต้องเปิดฝาสูบนะครับ ออกมาดูด้านในนะ ถึงจะรู้ว่าคันนี้ปัญหาเกิดจากอะไร ฝาสูบ วาล์วไอดีเสียมีปัญหาไหมนะฮะปะเก็นแลบไหมนะครับ กับ Mazda CX ห้า คันนี้เดี๋ยวเรายกลงมาดู อีกทีหนึ่งครับ เอา CX ห้า ไปต่อนะครับวันนี้ยกเครื่องยนต์ลงมาแล้วนะครับ ปัญหาน้ำเดือดน้ำดันที่เจอบ่อยในรุ่นนี้ เบื้องต้นอย่างที่บอกนะครับคันนี้ แก้ไขอะไรมาบ้างนะมาดูนะครับ ท่อแคทท่อเสียตรงนี้ไม่อยู่แล้วนะเขาตัดออกไปแล้วนะครับเขาบอกศูนย์จัดการให้ผมก็ไม่น่าใช่ช่างศูนย์นะครับ เพราะว่าศูนย์บริการไม่ไม่ไม่มีนโยบายดัดแปลงรถนะครับ อันเนี้ย น่าจะไปทำจากที่อื่นแต่ไม่ใช่ศูนย์ทำแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ที่บอกว่า ศูนย์จัดการให้นะครับ ศูนย์ไหนอ่ะศูนย์ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ศูนย์แห่งหนึ่งนะครับไปซื้อเอาเองนะครับ คันนี้เคยเปิดฝาสูบมาแล้วนะครับ ดูจากร่องรอย กาวปะเก็นนะครับ นะชัดเจน เดี๋ยวรอ ตามรอตามนะ อี จี อาร์ อุดมาแล้วนะครับ ศูนย์บริการไม่ได้อุดนะ ไม่มีนโยบายให้อุด อี จี อาร์ นะครับ อันนี้ บอกตรงๆเลยนะ เอฟ ซี ต้องพูดเรื่องจริงนะ เวลามาซ่อมรถนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ อุด อี จี อาร์ บายพาสน้ำเรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนใหม่หมด
ทำมาแล้ว แต่ปัญหาน้ำดันยังไม่อยู่ ยังไม่จบ นะ เพราะสาเหตุอะไร ปัญหาของรุ่นนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาสูบมาดูหลักๆเลย ที่เจอนะครับ
พี่ไม่ต้องถอดแล้วพี่ ต้องถอดไม่ต้องถอด
เอา
เปิดฝาไหม
แบบอากาศ
เปิดฝาหน่อย
นะครับชำรุด ตามสภาพนะครับแกะออกมา รุ่นนี้ถ้าเกิดความร้อนแล้วชอบหักนะครับ เปลี่ยนทุกครั้งนะครับ เปลี่ยนอีกแล้วครับท่าน เจอเกือบทุกคันนะครับ หักเปลี่ยน อะไรไม่ดีเปลี่ยน จบแน่นอน เชื่อผมสิ <laughs> ตอนนี้เขาอุด อี จี อาร์ มาเรียบร้อยนะ สภาพฝาสูบก็ถือว่า ดีนะครับ ไม่สกปรกเท่าไหร่ ส่วนท่อร่วม ตรงนี้ ก็ยังถือว่าสกปรกอยู่นะครับ ตัวนี้ต้องล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ มาดูกันต่อนะครับ หลังจาก เปิดฝาสูบออกมานะ คันนี้ สังเกตตั้งแต่ภาพแรกนะที่เราถ่ายให้ดูคือมีการเปิดฝาสูบออกมานะครับ แล้วก็ มีรอยกาวใช่ไหม ที่บอกนะครับ ตั้งแต่เบื้องแรกนะ คันนี้ใช้เหมือนซิลิโคนนะครับ หรือกาวดำ นะในการทาไปเกณฑ์มานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ชัดเจนนะครับ ชัดเจน นะแล้วก็ดู อีกอย่างหนึ่งของ CX ห้า คันนี้นะฮะคือ หลักๆเลยปะเก็นเสียนะครับปะเก็นเสียปะเก็นแลบนะครับ แลบหากันระหว่างสูบนะครับ
สี่สูบ
สี่สูบเลย นะ ชัดเจนนะแล้วก็ตาน้ำมันจะมีตาน้ำอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะสำหรับ CX ห้า รั่วออกไปดิเนี่ยเนี่ยตรงนี้เขาเรียกตาเนี่ยรูน้ำตรงนี้นะครับ รั่วออกไปนะทำให้ น้ำมันเดือดน้ำมันดันนะฮะอีกอย่างหนึ่งใช้กาวผิดประเภทนะครับ สำหรับ CX ห้า คันนี้นะส่วนฝาสูบ ยังไงก็ถอดออกมาแล้วนะฮะเราจัดใหม่เลยนะครับ ดูอีกด้านหนึ่ง กาวที่ใช้ไม่ถูกลักษณะนะครับ เป็นกาวดำ ไม่แนะนำนะที่ใช้กาวแบบนี้นะครับ เป็นปัญหาแน่นะ เสื้อสูบตรงนี้เดี๋ยวเรา ขัดใหม่นะครับขัดใหม่ปัดใหม่ เดี๋ยวใช้ฟิลิเกตแย่วัดอีกทีหนึ่งนะครับว่าเสื้อสูบมันโก่งด้วยหรือไม่นะครับ นี่ รุ่นนี้ในกะไอวาล์ววาล์ววาล์วไอเสีย ไม่ค่อยรอดนะครับ เป็นปัญหา ทุกคันเลยนะสำหรับการเปิดฝาสูบออกมาเนี่ยวาล์วไอดีเสียผมเปลี่ยนหมดนะครับ หน้าฝาสูบใสใหม่นะฮะ ซีลวาล์วนี่ทำใหม่ จบแน่นอนนะครับ ปัญหาน้ำเดือดน้ำดันนะส่วนปัญหาอย่างอื่นว่ากันอีกทีนะเอาไปต่อครับ เพอแป๊บเดียวมันวางฝาสูบลงไปอีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ถ่ายสักที ไวมากนะทีมงานของเราทีมงานคุณภาพไม่เป็นไรงานจบก็พอแล้วนะครับ คราวนี้ วาล์วนะ ไอเสีย มีปัญหานะครับแล้วก็ซีลวาล์วเปลี่ยนนะครับ ฝาโกงใสหน้านะครับ ชัดเจน ปะเก็นฝาสูบนะใช้แบบ หนาสุดนะครับ แต่ว่าใสหน้า ฝาสูบนะครับ เสื้อสูบก็ปรับนิดหน่อยนะ กระดาษทราย นะครับ ประกบด้วย หิน รูป หน้าเสื้อสูบใหม่นะครับ ดูมาดูคันนี้ร่องรอยอีกอย่างหนึ่งคือเพิ่งเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมมานะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ ยังจิ๊บจิ๊บอยู่เลยครับ เนี่ยยังจิ๊บจิ๊บอยู่เลย นะก่อนจะปิดฝาหน้าก็มาดู ตัวอย่างบางตอนนะครับ ก็คือ mark โซ่นะฮะ โซ่ราวลิ้นตรงนี้นะครับด้านหน้า นี่นะ เวลาประกอบก็มันจะมี mark เฟืองบอกเราอยู่แล้วด้านในนะฮะ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นไหม โอ้ภาพมัวๆว่ะ นะ เดี๋ยวทำให้เห็นภาพนะครับ เห็นไหม โอ้โห สะท้อนแสง นี่นะก็จะมีจุด บอกอยู่นะครับ ตำแหน่ง มาร์คเฟืองนะครับเพลาราวลิ้นนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ มาดูด้านหน้านะครับ นี่ จุด ไข่ปลานะครับ ตรงกับโซ่นะโซ่ก็จะมีสีเป็นสีทองนะครับ แล้วก็มาดู นี่ ข้อเวียงนะครับ ข้อเวียง มาร์กจุดไข่ปลานะครับ กับโซ่ เป็นสีทองนะครับ ตำแหน่งนี้จะสลับกันไม่ได้นะถ้าสลับโซ่ก็ ตำแหน่ง mark ก็จะไม่ตรงนะครับ ใส่เสร็จนะฮะแล้วก็จะใส่รางโซ่นะครับสองตัว แล้วก็ตามด้วยดันโซ่นะครับ แล้วก็ปลดล็อกตอนนี้ก็จะตึงพอดีเลยนะครับ mark ก็จะไม่เคลื่อนนะฮะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะคราวนี้ ทีมงานเรานะ กำลังเช็คสายไฟนะเก็บรายละเอียดอยู่นะครับก่อนที่จะยกขึ้นไปนะครับ ดู สายไฟ เสียบให้ดีทุกจุดนะครับ รุ่นนี้ มันจะมีสายไฟ อยู่ใต้ ท่อร่วมไม่ดีนะหนึ่งเสียบยากนะครับแล้วก็ ตรงนี้เลยนะ โอ้ง่ายแล้วโบมันหายไปแล้วนะครับ <laughs> เขาตัดโบไปแล้วลืม เออไม่ใช่โบเขาตัดเองแคทไปแล้วนะครับ เขาตัดแคทไปแล้วนะครับ ล้วงง่ายนะฮะ โอ้ตัดออกว่าโล่งจ้งไปหมดเลยนะครับช่วงนี้ ท่อนนี้ ระวังให้ดีนะแต่เข้าไปอยู่บนรถมันก็แน่นเหมือนเดิมนะในรุ่นนี้นะครับ ปักแคม นะ ตอนนี้เย็นแล้วนะก็ พักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยก ตัวถังลงมาวางนะแล้วก็ประกอบเก็บความเรียบร้อย เช็คน้ำมันเครื่องน้ำนะก็จะทำการสตาร์ทแล้วครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เอาไปต่อเช้านี้นะครับทีมงานเรา ใส่เครื่องยนต์ เข้าไปเสร็จเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยนะครับน้ำว่าน้ำเช็คแล้ว มีไหม มีอยู่นะครับเพิ่งเติมเข้าไปนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่อง เช็คแล้ว ทั้งหมด ต้องสตาร์ทเครื่องแล้ว run ดูก่อนนะครับว่าจะมีปัญหาไหมนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนถ่ายทีเดียวนะครับสำหรับระบบน้ำแล้วก็ น้ำมันเครื่องนะ พร้อมสตาร์ทแล้วเนาะ เอา ลอง ซึมนะจริงๆเขาสตาร์ทไปแล้วนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เวลาสตาร์ทนะต้องไล่ระบบอากาศก่อนนะไล่อากาศออกจากน้ำมันก่อนถึงสตาร์ทติดนะครับ ติดชึ่งเลยนะครับ ก็ต้อง run ก่อนนะสำหรับ CX ห้า คันนี้นะฮะ run ดู หนึ่งพัดลมนะครับ ทำงานสอง step ไหมนะฮะ แล้วก็ น้ำยาแอร์ น้ำยาแอร์ต้องเติมไหมเนี่ย ต้องเติม ต้องเติมยาแอร์นะครับแล้วก็ ดูพัดลมทำ สอง step นะแล้วก็ ดูว่าน้ำ หม้อพักน้ำตรงนี้นะเวลาเรา run อยู่ มันจะมีเดือดขึ้นมาไหมนะครับ เสร็จนะฮะหลังจากนั้น คันนี้จะออกวิ่งทดสอบนะครับ ถ้าไม่มี โอ บี ดี ทู ตรงนี้นะฮะ มันจะมี โอ บี ดี ทู ขายอ่ะคันนี้มีนะฮะ อุณหภูมิเขาจะบอกอยู่นะครับ ก็โอเค ถ้าไม่มีนี่ต้องใช้เครื่องสแกนมีวิ่งดูด้วยนะครับ ดูค่าสดของ อุณหภูมิเครื่องยนต์นะฮะ หรือว่า coolant engine นะ coolant engine นะประมาณนี้นะครับ ก็ run ไปก่อน จะมีไหมนะครับ สำหรับความร้อนถ้าไม่มีก็ พร้อมส่ง อันนี้นะเราให้ทีมงานเราออกวิ่งทดสอบทดลองนะครับ ทีมงานบอก นี่ อุณหภูมิตัวนี้จะวิ่งไปประมาณเก้าสิบนะแล้วก็วิ่งลงนะครับ หรือว่าเก้าสิบนิดๆแล้วก็วิ่งลงนะจนถึงแปดสิบกว่า นะครับ คือตอนเก้าสิบกว่าหมายถึงว่า พัดลม ระบายความร้อนตัวนี้ทำงานนะฮะ วิ่ง คันนี้ออกวิ่งประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้นะวิ่งเยอะมากเลยนะครับคันนี้ จบพร้อมส่งนะครับ ค่าสดหัวฉีดดีนะปกตินะครับ แต่เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะมีกลิ่นนิดๆนะมันมีกลิ่นอยู่แล้วเพราะว่าเราตัด ท่ออ่า พักออกหรือว่าท่อ catalytic ออกนะครับมีปัญหาแน่นอนแค่กลิ่นนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกครับผม วิ่งไปก็ไม่มีแล้วนะครับเป็นแค่ตอนสตาร์ทเฉยๆนะ คันนี้ผมก็จะ run ไปก่อนนะครับ run ไปสักพักหนึ่งนะแต่โทรแจ้ง เอฟ ซี แล้วนะครับว่ารถ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ารถเสร็จเรียบร้อยแล้วลองวิ่งลองทดสอบให้แล้วระบบน้ำไม่ดันนะครับแล้วก็ น้ำมันน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้หมดน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ครับผม จบแล้วปัญหาน้ำเดือดน้ำดันใน Mazda CX ห้า นะเราแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ อย่าดูอย่างเดียวกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ